ไพ่7เหรียญ บทเรียนแห่งการรอคอย ฉันอยากชวนคุณผู้ฟัง หลับตาเพียงเสี้ยววินาที หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ วันนี้ฉันจะพาคุณเดินทางผ่านไพ่ใบหนึ่ง ที่สะท้อนเรื่องราวของการรอคอย ลองจินตนาการว่าคุณคือชาวสวนคนหนึ่ง คุณปลูกต้นไม้เล็กๆไว้กลางแปลงดิน ทุกวันคุณรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย และคอยเฝ้ามองต้นไม้ที่ยังไม่ออกผลในทันที มันเติบโตช้าๆ แต่ในความเงียบนั้น มีสิ่งเล็กๆกำลังผลิบานอยู่ใต้ดินเสมอ นี่คือสาระสำคัญของไพ่7เหรียญค่ะ มันบอกเราว่า ผลลัพธ์ที่มีค่าที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากความพยายาม ที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากความเชื่อมั่นที่คุณไม่อาจเห็นด้วยตาในวันนี้ แต่หัวใจคุณรู้ว่ามันกำลังเติบโต ในชีวิตจริงของคุณ บางครั้ง คุณอาจกำลังรอคำตอบ รอความสำเร็จ รอการเปลี่ยนแปลง และหัวใจของคุณอาจสั่นไหว ว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึง ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า สิ่งที่คุณทำมาถูกต้องแล้ว คุณแค่ต้องไว้วางใจในกระบวนการ และให้เวลา